กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประจวบจบของเรานั่นเองค่ะพบกับดิฉันนันทวัฒน์ชัยริบูรณ์นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าคุณนันนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็รับบทเป็นพิธีกรนะคะในรายการประจวบจบนะคะ ซึ่งรายการของเรานะคะ ก็จะมุ่งเน้นการทำอาหารไทยโบราณที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักในสมัยนี้แล้ว และจุดขายของเราก็คือการมุ่งเน้นถึงการเข้าสู่ของวัยรุ่นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ยังมีแขกรับเชิญถึง สอง คนด้วยนะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นหรือ SPUKK นั่นเองค่ะนั่นก็ขอพบกับน้องๆค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เราก็ต้องมาให้น้องๆเขาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ว่าใครชื่ออะไรกันบ้างนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ก็สวัสดีครับ ชื่อพีรพัฒน์พามโสภีนะครับมิงนะครับ พี เอ นะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อธีรพัฒน์แสนสุปานะครับผมชื่อเล่นชื่อทินนะครับ มาจากคณะเอ่อนิเทศศาสตร์นะครับผมทีวี
อ๋ออ่าโอเคนะคะ ดี ที วี ก็คือดิจิทัลทีวีและสื่อออนไลน์นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับผม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ รายการประจบจบของเราก็ได้แขกรับเชิญถึงสองท่านมาเป็นแขกรับเชิญในรายการในวันนี้นะคะ รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เราจะมาทำแกง
แกงหน่อไม้ใช่ไหมครับ ไม่คือเห็นหน่อไม้ไงตอนแรกเลยเข้ามาแกงหน่อไม้
อ๋อยังยังยัง
ผมว่ามันต้องมากกว่านั้น ดูจากวัตถุดิบแล้วเนี่ย
อ่า
ผมกินอาหารไทยมาเยอะ ผมคิดว่าผมเดาถูกแน่
นี่อะไรอะอะไรอะ
อ่า เออตายแล้ว
ถ้าเราถูกทำง่ายแน่นอน
ใช
ถ้าถ้าเดาถูกเนี่ยนะคะก็จะแบบว่า
่
โอ๊ยเขินเลยเพราะว่าถือว่ายังเป็นคนที่ยังรู้จักในแกงนี้อยู่อ่ะ keyword ของเรามีให้สามคำหนึ่งนะคะเป็นหน่อไม้ค่ะ สองนะคะเป็นแกงไทยโบราณและสามชื่อเกี่ยวข้องกับสีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
สามคำใช่ไหม
นะค่ะสามคำ
ผมพอจะรู้แล้ว
สามที่ถูก หมกหน่อไม้แน่นอน
แล้วมันไกลมาก ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
เป็นแกงค่ะเป็นแกง
อ๋อแกง
เป็นแกงเหรอ อ๋อ
แกงหน่อไม้ ใช่ไหมเอ้าเป็นแกงเลย
ยังไม่ถูกค่ะโอ๊ยอะไรเป็นอะไรกับหน่อไม้คะเนี่ยหืม
ไม่เขามีสีด้วยคุณทิน
มันมีสีด้วยเหรอครับ
เขามีสีด้วย แล้วก็เป็นชื่อไทยใช่ไหม
ใช่
ผมว่าแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเอ๊ะยังไงนะยังไงนะ
อ่า
อ่ะยังไม่ถูกนะคะอ่ายังไม่
พิธีกรโลกแล้วพิธีกรโลกแล้วเนี่ยเรามีโอกาสจะถูกยังไม่ถูกอีกเหรอ
อะไรก็ได้นะ
อ่ะอ่ะเรามาเฉลยกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะนั่นก็คือแกงขาวค่ะ รู้จักแกงขาวไหมคะ
อ่าส่วนตัวนะผมกินอาหารไทยนะ ผมรู้จักพวกแกงเขียวหวานแกงนู่นแกงนี่แต่ผมไม่รู้จักแกงขาวเลยมันคืออะไร
แกงขาวนี่มันแกงขาไก่ใช่ไหม
อ่ะยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูกแกงขาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าความเป็นมาของแกงขาวกันก่อนนะคะ
มันเหมือนขาไก่ปะ
แกงขาว เป็นเมนูขึ้นชื่อของชาวอยุธยา โดยทำจากเศษเนื้อวัวเหลือจากงานบุญ ไม่ใส่พริกและกะปิ สูตรแกงขาวแบบโบราณใช้เนื้อวัวที่เหลือมาทำแกง โดยไม่ใส่พริกแกงเผ็ดเต็มรูป แต่แค่ไม่ใส่เท่านั้น แกงขาวมีประวัติความเป็นมาจากวัฒนธรรมการรับประทานอาหารแบบสำรับของคนไทยสมัยก่อน โดยเริ่มมีขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย และมีการขายอยู่ตลาดรอบเวียงเพื่อให้คนเดินทางและพ่อค้าได้ซื้อกิน ในสมัยรัชกาลที่ ห้า แกงขาวได้กลายเป็นอาหารจานด่วนยอดนิยม โดยมีการขายอยู่ทั่วไปในตลาดและริมถนน ทำให้ผู้คนเริ่มกินข้าวนอกบ้านมากขึ้น แกงขาวมักจะขายในรูปแบบสำรับ โดยจัดขึ้นเป็นโต๊ะไม้หรือโต๊ะทองเหลือง พร้อมกับอาหารของเคียงแก้เผ็ด เช่น ปลาทอด เนื้อทอด กุนเชียงทอด และไข่ทอด เป็นต้น
อ่าส่วนตัวของมิกนะมิกก็รู้จักอาหารไทยค่อนข้างหลากหลายชนิด แต่ว่าวันนี้นะเป็นอาหารไทยที่หยิบขึ้นมาต้องบอกเลยว่าไม่ไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเคยสำหรับแกงขาววันนี้ก็อยากจะลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม
ส่วนสำหรับผมนะครับที่กินอาหารไทยมาค่อนข้างที่จะเยอะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วแกงขาวเนี่ยในหัวแวบแรกคิดว่าเป็นแกงขาไก่นะครับแต่ว่า พอได้ยินชื่อแล้วแกงขาวเนี่ยก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้ยินนะครับแล้วก็ไม่เคยกินด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็เหมือนว่าจะได้มาเอ่อประกอบอาหารด้วยนะครับวันนี้
โอเคค่ะ ซึ่งแน่นอนช่วงแรกก็คงจะยังไม่มีอะไรมาก แต่ช่วงที่สองนะคะขอบอกไว้ก่อนว่าเราจะต้องมาทำความรู้จักวัตถุดิบของแกงขาว และก็ มาเล่นเกมกันสักเล็กน้อยในช่วงที่สอง ในช่วงแรกก็ขอพักเบรกสักครู่นะคะ มาสู่ช่วงที่สองของรายการประจวบจบของเรานั่นเองนะคะ
ได้แล้วครับ
อ่าเราสู่ช่วงที่สองกันแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเรามีเกมให้เล่นก่อนที่จะมาทำความรู้จักกับวัตถุดิบของเรานั่นเองนะคะอ่ะไหนๆในกล่องนี้มีตั้งห้าอย่างนะคะ
ยัง
เราจะให้เลือกกันคนละอย่างค่ะ
อ่ะผมให้คุณทินเลือกก่อนดีกว่าคุณทินนำมือหมาน
อ่า ก็ ค่ะ อืมโอย
เกมทายกล่องปริศนากติกาการเล่นเกมแขกรับเชิญจะต้องเลือกกล่องปริศนาคนละหนึ่งใบเพื่อทายวัตถุดิบในนั้นโดยจะมี keyword ให้สามคำและยังสามารถดมกลิ่นได้ ถ้าแขกรับเชิญทายถูกจะได้รับ gift set จากทางสปอนเซอร์ทันที แต่ถ้าหากทายผิดจะต้องชิมวัตถุดิบนั้นทันทีเช่นเดียวกัน
อ่ะผมเลือกใช่ไหม
แล้ว
คือผมต้องดมนะ
ขอขอกล่องปริศนาค่ะขอกล่องปริศนา
อ่าอ่าของผมก่อน
หอมแล้วหอม
ทั้งสองกล่องนะคะ
หอม
ก็จะมีวัตถุดิบอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เกี่ยวกับการทำแกงขาวทั้งหมดเลยอ่า
โอ้ยเราเลือกมาแล้วต้องสับอีก
อ่ะนะคะ
เอากล่องไหนกล่องผมวะเนี่ย
อ่ะเริ่มจากน้องมิกน้องมิกจะเลือกกล่องไหนก่อนกล่องซ้ายเนาะ
มาขนาดนี้ผมต้องเลือกแล้วแหละ
ซ้ายนะคะ
โอเค
อืม
หรือว่า
เราจะให้พิสูจน์ด้วยกลิ่นก่อน
อ่าได้
อ่าด้วยกลิ่นนะคะ
อืมชัดมาก กินกล่องชัดมาก <laughs> ไม่ได้กินวัตถุดิบได้กินกล่องชัดมากเลย
อ๋อ
โอเคค่ะ จะมี keyword ให้อยู่สามข้อด้วยกันนะคะ keyword แรกนะคะ ก็วัตถุดิบในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวค่ะ keyword ที่สองนะคะ วัตถุดิบนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงเรามักจะพบเจอกับวัตถุดิบนี้บ่อยมาก
เอาใบมาขนาดนี้
และคำใบ้สุดท้าย keyword สุดท้ายของเรานั่นก็คือสิ่งสิ่งนี้นะคะ ไม่ใหญ่ก็ไม่เล็ก
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กด้วยเป็นหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอจะรู้แล้วอันนี้เดาเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เป็นหัว
เป็นหัว
แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลาย
ใช่อย่าง
ไม่เล็กไม่ใหญ่ผมขอเดาว่าหัวหอม
หัวหอม
ใช่ครับ
คุณคิดถูกหรือเปล่า
คิดถูกครับผมมั่นใจ
แย่ละ
ผมฟันธงเลยยังไงก็หัวหอม
ของในกล่องปริศนานี้ก็คือ
โอ้
หอมแดงค่ะแต่
เฮ้ย
แต่มันถูกวะ
โดนตอบว่าหัวหอม
มันแต่มันคือหอมมันคืออันเดียวกัน
ไม่ไม่เหมือนกัน
มันเหมือนกันมันคือหอม
หัวหอมกับหัวหัวแดงไม่เหมือนกันนะคะ
อย่างนี้คือผมโดนไหม
ต้องโดนค่ะ
โอ้โห
หัวหอม
โอ
หมด
ในที่นี้
้
แล้วไม่เป็นไร
ก็คือหอมใหญ่นะคะ ส่วนนี้คือหอมหัวแดงค่ะ เอาไงดีคะเราจะอนุโลมให้เขาไหมเอ
เฮ้ยมันมัน่ได้นะถามทีมงานได้เลยครับ
ย อ่ะคุณจะอนุโลมไหม
เงินก็
คุณเลยครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะถึงตาคุณทิมบ้างนะคะ
อ่ะคุณทีมมาด้านนี้แล้วกันครับผมไปอยู่
อ่า อ่านะคะ ของสิ่งนี้
เดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหมรอบหนึ่ง ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยแบบกลิ่นกล่องแบบปึ๊บแล้วก็ไปเลยอ่ะ
อ๋อช้าๆอืมนะคะถือว่าไม่อนุโลมนะคะเนื่องจากว่าคุณตอบว่าหัวหอม
อนุโลมอนุโลมนะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่คลุมเครือมากเลยนะคะ
คุณมิกต้อง อ่า
ผมต้องกินใช่ไหม
ค่ะชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นใหญ่เลยคุณมิก
อันนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ
หืม
พร้อมแล้วกลืนเลยค่ะ
กลืนกลืนด้วยเหรอเฮ้ย
กลืน กลืนเลยเลยไปเคี้ยว
พร้อมแล้ว
คายไม่ได้
หน่อย
กลืนเลย
เหรอโอ้โห
ไม่ได้ค่ะ ต้องเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป อืมนะคะ อร่อยใช่ไหมล่ะคะ
ขนลุกเลย
วัตถุดิบไม่ต้องเปิดละ
หมดละอืม
หืม อุ๊ย
หืม
ไวมากเลยไวเนาะอืม
ชัดเจนไหมคุณทิน
กลิ่นกล่องมันแบบกระดาษตีเข้ามาเลย
อ่ะอ่ะ keyword นะคะ ของสิ่งนี้เป็นกลีบค่ะ keyword ต่อไปนะคะ ของสิ่งนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายเช่นเดียวกันค่ะ และ keyword สุดท้ายนะคะ ของสิ่งนี้นะคะ มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ
เป็นเป็นอะไรนะคุณเป็นกลีบใช้กันทั่วหลายแล้วก็มีกลิ่นเอกลักษณ์
อืม ใช่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
เป็นกลีบนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
นะคะ
คุณทินพอมีในหัวไหมตอนนี้
ใช่ก็กำลังคิดไม่ออก
ตอนนี้ผมคิดว่าจะเป็นเป็นขิงหรือเปล่าหั่นเป็นแว่นๆเลย
เฮ้ยผมว่าคุณมาถูกทางแล้วใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
คุณมาถูกทางแล้ว
ใช่ไหม เป็นกลีบ
จากการคาดเดา
คำตอบของคุณคือ
ขิง
ขิงนะคะ
หั่นเป็นแว่น
อืม
อื้อหือรายละเอียดว่า
เราจะมาเปิดกล่องปริศนาพร้อมกันค่ะ พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ
แต่ขิงอยู่นี่นะ
ๆขิงอยู่นี่นะ
เอ้า
พร้อมยังคะ
แต่ผมทายเป็นขิง
โอเคค่ะ สามสองหนึ่ง
เรียบร้อยยังไงก็ไม่ถูก
แค่แน่
คืออะไรครับ
คำตอบก็คือกระเทียมค่ะ
กระเทียมมาเรียกเป็นกีบเหรอคุณ
อืม
อืมไม่
กระเทียม
เลยอันนี้ผมต้องกินใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องกินทั้งคู่เลยค่ะกินพร้อมกันนะคะนับหนึ่งถึงสามแล้วโหม่งนะคะ
ผม ผมผมบีได้ไหมคุณผมบีได้ไหม
ซึ่งโหม่งในภาษาอีสานแปลว่า
บีครึ่งอย่างนี้
ยัดเข้าไป โอเคหนึ่งสองสามงืบ
อร่อย
ก็ถือว่าเป็นการแกล้งนะแกล้งแขกรับเชิญของเราก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการเรียนรู้และทำความรู้จักกับวัตถุดิบนั่นเองนะคะเรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบของเราดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกนะคะวัตถุดิบวัตถุดิบแรกของเราก็จะมีหนึ่งนะคะกระเทียมค่ะ
เปิดมาเป็นกระเทียมเลย
อย่างที่สองนะคะ ตะไคร้ค่ะโอเคค่ะ ไหนลองให้น้องๆของเราได้แนะนำบ้างโอเค
อ่าได้อ่าผมก่อนนะคุณทีมอ่ะ แล้วก็อย่างที่สามต่อมาจะเป็นขิงนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ้าเป็นข่าเป็นข่านะครับมันเหลืออะไรบ้างไอช้อนเกี่ยวไหม
เกี่ยวหมดเลยค่ะนี่เกี่ยวหมดเลย
เกี่ยวหมดเลยผมวันนี้แล้วกัน อ่ะสิ่งที่สี่นะครับเป็นหอมแดงนะครับผม บอกได้เลยว่าแกงขาวเนี่ยสมุนไพรจะค่อนข้างเยอะนะถือว่าเป็นอาหารที่รักสุขภาพนะไปเป็นคนกินบ้างดีกว่า
ต้องค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้นะครับผมน้ำปลานะฮะผมส่วนต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็น <coughs> วิหกเลย
เอ้า อย่าทำลายข้าวของสิคุณ
อ่าเขาเรียกว่า สาคูหรือเปล่าคุณ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะพริกไทยค่ะพริกไทยอ่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อพริกไทยใช่ครับพริกไทย
พริกไทยนะคะ
อันนี้ก็จะให้กลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็จะเป็นน้ำตาลปิ๊บนะครับผม
อ่าอะไรนะคะ
ปิ๊บน้ำตาลปิ๊บนะฮะ
เกินผมดมด้วยได้ไหมคุณทิน
กากใบมะกรูดนะครับผม
เฮ้ยผมอยากดมอ่ะผมอยากดมอ่ะ
เปลือกเปลือก
เอาเปลือกใบมะกรูดนะครับผม
ขอลองดมหน่อยนะ วัตถุดิบหลักเราจะเก็บไว้ก่อนอันนี้ น้ำกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะกะทิ
อ่านะเป็นน้ำกะทินะครับผม
นี่ก็จะเป็นอ่าหน่อไม้ครับผม
สำหรับวัตถุดิบหลักเลยเราขาดไม่ได้เลยครับช้อนครับ
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ วัตถุดิบหลักจริงๆของเรานะคะก็จะเป็นเนื้อไก่นะค่ะเนื้อไก่ค่ะนั่นก็คือ
ใช อืม
ใบมะกรูด
โอ้ยผม
เราก็จะเข้าสู่ช่วงการทำนะคะของตัวหัวหอมหัวแดงนะคะเราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนนะคะค่ะตะไคร้นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะใส่ครึ่งช้อนนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข่านะคะข่าก็ใช้แค่สอง แว่นนะคะอ่ะใส่ลงไปค่ะส่วนกระเทียมนะคะกระเทียมก็ใช้แค่สองหัวนะคะ
หรือหมดเลย
ผิวมะกรูดครึ่งช้อนค่ะครึ่งช้อนผิวมะกรูดครึ่งช้อนนะคะผิวมะกรูดครึ่งช้อน
อ่ะแล้วผมโรยลงไป โรยลงไปนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้
จักหน่อยจักหน่อยโอเค
ใช่ค่ะ
นี้แล้วกัน
ทำไมเราไม่ใส่หมดอะครับคุณนัน
อ๋อไม่ได้ค่ะมันจะไม่ใช่สูตรของมันนะคะ
อืมมันมันมันเป็นสูตรจากทางร้านเป็นสูตรจากทาง
มาใช่
ร้าน
ร้านอันนี้ครึ่งหนึ่งไหมครับหรือว่าไง
เกลือก็ ใช่ค่ะสักครึ่งของครึ่งช้อนนะคะ
รายการนี้คือเอาแขกรับเชิญมาใช้แบบทำอาหารให้ที่จริงแล้วโอ้
ถูกต้องค่ะ
ย ใส่น้ำกะทิครึ่งถ้วยถ้วยหนึ่งนะครับ
นะครับพริก หนึ่งถ้วยใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งนะครับ
อุ้ยขาวมากเลย
โอ้ยหมายถึงกะทิ
ทีมงานเว้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
สวนมาอย่างนี้นะครับ สวนแล้วก็ตักนะครับนี่ว่าหน้าตาเป็นครับเราตำเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้หมดเลยนะครับ
อืม
ใส่ให้หมดเลยนะคะอย่าให้เหลือนะคะ
ใช่ครับได้กลิ่นปุ๊บหิวสิงคโปร์เลยนะครับ
ทำไมครับ
อ่ะเพราะว่ามันเป็นกะทิ
อืม
อ๋อ
อัมพวา
กลิ่นเครื่องเคียง
อ่าขอบคุณอัมพวาด้วยนะ
เพราะว่า มันใส่กะทิอัมพวาเนี่ยมันเลยน่ากิน
เราจะใส่เนื้อไก่สับเต่านะคะลงไปค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวผมถือให้คุณทินจัดเลยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับแล้วก็นี่นะครับใส่ไปเลยครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับผมก็คือเอามือเนี่ยหยิบไก่สองร้อยครั้งนะเป็นสองร้อยกรัมอะไรอย่าง
อืม
สองเล
เงี้ยเ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
ย
พราะว่าเอาต่ำๆหน่อยผมว่าผมกลัวมันกระเด็นเวลามันตกลงไปอ่ะ
ไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่
อ่าต่ำต่ำต่ำ
ต่ำๆอ่า
อ่านะคะ
มันจะฟงอ่ะนะ
อืม
ลงมันฟงออกมาอย่างเงี้ยกระจายเลยนะเนี่ย หน่อไม้ครับเป็นหน่อหน่อไม้อะไรนะคุณนัน
ใส่หมดเลยครับ
อันนี้หน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ดองเติมไปอีกครึ่งถ้วยนะคะโอเค
หน่อไม้ดองนะครับ
อ่าหนึ่งนะครับผม
โอเค
อืม
อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะน้ำตาลนี่ส่งตรงจากมิตรพลนะคะ
น้ำตาลของน้ำตาลใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายเพื่อทำให้อาหารมันเสร็จสมบูรณ์นะ
อืมดีมากค่ะ
ดี
ถือว่าถูกต้องนะคะตามตำรับการทำแกงขาวนะคะคะแนนนะคะ
โอ้
เจ็ดคะแนนค่ะ
เจ็ดคะแนนนี่เกณฑ์ยังไงนะครับ
ยอดเยี่ยมค่ะถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่อ่ะ
ยอดเยี่ยมแต่ยังไม่ดีพอ
ครับ
คุณทิ้งก่อนไหม
คุณก่อนเลยคุณก่อนเลย
อ่ะได้ครับ
ผม
มันมีความมันของน้ำกะทิโดดมาอันดับแรกแล้วมันก็จะเป็น มันมันทุกอย่างมันกลมกล่อม
อืม
แต่สิ่งที่โดดมาคือน้ำกะทิอัมพวาคือผมชอบมากตรงเนี้ยให้คุณคุณทินคุณทินลองชิมนะครับ
นี่นะครับคำโตๆนะครับผม
อื้อหือ
รสชาติของกะทิครับอัมพวานี่ตีขึ้นมาเลยใช่ไหมครับคุณมิตร
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
คิดเหมือนผม
มีความเปรี้ยวๆตัดกับอ่าสมุนไพรที่ใส่ลงไปคือแบบกลมกล่อมมากเลยครับ
และนี่ก็คือเย็นๆสปอนเซอร์หลักของเราอีก เช่นเคยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างกะทิอัมพวาน้ำตาลปี๊บของมิตรพลนะคะและเสียงสุดท้ายค่ะเย็นๆนะคะเพียงเท่านี้เราก็จะขอปิดรายการนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย